ช่วงเปิด 40 วินาที Powerful Hook Isuzu D-Max 2025 กระบะที่ไม่ได้มาแค่แกร่งแต่มาพร้อมความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันทุกองศาสมรรถนะที่ล้นทะลักพร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเกินใคร D-Max รุ่นใหม่นี้ไม่ได้แค่อัปเกรด แต่มันเกิดมาเพื่อยืนหนึ่งบนถนน ลุยได้ทั้งเมืองและป่าไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหนักหรือเดินทางไกลก็พร้อมตอบโจทย์ทุกสไตล์ของคนไทย วันนี้ DriveDree จะพาคุณไปเจาะลึกทุกมุมของ Isuzu D-Max 2025 ว่าทำไมคันนี้ถึงเป็นตัวเต็งของปีนี้ที่ไม่ควรพลาด เนื้อหาหลักต่อเนื่อง เริ่มกันที่ภายนอกของเจ้า D-Max ใหม่ล่าสุดคันนี้ต้องบอกเลยว่าทาง Isuzu ปรับภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ตดุดันและล้ำสมัยขึ้นกว่าเดิมชัดเจนด้วยกระจังหน้าใหม่ทรงหกเหลี่ยมดีไซน์โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ bi-LED ทรงบางที่ให้แสงสว่างคมชัดแม้ในเวลากลางวัน มาพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ Daytime Running Light ที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นไฟท้ายเลดแบบใหม่ให้ลุคหรูแต่ยังคงความดุดันสไตล์กระบะแท้ๆ เมื่อมองจากด้านข้างเส้นสายตัวถังดูแข็งแรงกล้ามแน่นพร้อมลุยทุกสถานการณ์ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด 18 นิ้วตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและความทนทาน เหมาะทั้งการขับในเมืองและลุยต่างจังหวัด ไม่ว่าจะถนนดำหรือดินแดง D-Max ก็พร้อมบุกตลอดเวลา ด้านเครื่องยนต์ Isuzu D-Max 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่มีให้เลือก 2 ขนาดคือ 1.9 ลิตร และ 3.0 ลิตร โดยในรุ่นใหม่มีการปรับจูนให้มีอัตราเร่งที่ดีขึ้น ตอบสนองเร็วแรงบิดสูงที่รอบต่ำทำให้เหมาะกับทั้งการใช้งานทั่วไป การบรรทุกหนักและการลากจูงจุดเด่นคือความทนทานประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่ไม่สูงเกินไป ระบบเกียร์มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Terrain Command ที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ง่ายเพียงปลายนิ้ว หมุนไปที่โหมด 4H หรือ 4L แล้วลุยต่อได้ทันทีในเส้นทางทุรกันดาร ภายในห้องโดยสารของ D-Max ใหม่ได้รับการออกแบบให้ดูล้ำสมัยและพรีเมียมมากขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง หน้าจอ Infotainment ขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงคุณภาพรอบคันเบาะนั่งดีไซน์ใหม่แบบ Zero Gravity นั่งสบายลดอาการเมื่อยล้าขณะขับทางไกลมีที่ชาร์จไร้สายช่อง USB และระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้อย่างแม่นยำ เทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็ม Isuzu D-Max 2025 มาพร้อมระบบ ADAS Advanced Driver Assistance System เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และกล้องรอบคัน 360 องศา ซึ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสถานการณ์ ในเรื่องราคา D-Max 2025 มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเริ่มต้นตั้งแต่รุ่น Spark Cab ราคาประมาณ 600,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง V-Cross 4x4 ที่ราคาทะลุ 1 ล้านขึ้นอยู่กับออปชั่นที่เลือก ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งความแข็งแกร่งเทคโนโลยีและภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมขึ้นมาก เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo หรือ Ford Ranger แล้ว D-Max ก็ยังคงยืนหยัดได้ดีด้วยจุดแข็งในเรื่องของความทนทาน ความประหยัดและความง่ายในการดูแลรักษาแม้อาจจะไม่หวือหวาเท่าคู่แข่งบางรายในด้านความแรงหรือความหรู แต่ D-Max ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความคุ้มค่าและใช้งานได้จริงคือหัวใจสำคัญของกระบะในสายตาคนไทย สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะคู่ใจสักคันที่ครบทั้งความแกร่ง ความประหยัดและความสะดวกสบายในหนึ่งเดียว Isuzu D-Max 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ และถ้าพูดถึงประสบการณ์การขับขี่ Isuzu D-Max 2025 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับ พวงมาลัยไฟฟ้าถูกปรับจูนให้ตอบสนองแม่นยำขึ้น มีน้ำหนักพอเหมาะทั้งขับในเมืองและความเร็วสูง ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนก2ชั้น พร้อมคอยสปริงและด้านหลังเป็นแหนบซ้อนแบบ long span ที่ให้ทั้งความนุ่มนวลและรับน้ำหนักได้เยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นถนนขรุขระทางหลวงหรือเส้นทางภูเขาก็ขับได้มั่นใจมากขึ้นอย่างรู้สึกได้ การเก็บเสียงก็ได้รับการปรับปรุง มีการบุฉนวนเพิ่มในจุดสำคัญรอบห้องโดยสาร เช่นที่ฝากระโปรงผนังห้องเครื่องและพื้นรถทำให้เสียงรบกวนจากเครื่องยนต์และถนนลดลงชัดเจน โดยเฉพาะในรุ่นท็อปที่ใส่ใจกับเรื่องความเงียบระดับพรีเมียม อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผู้ใช้หลายคนชื่นชอบ คือระบบ Remote Engine Start ที่สามารถสตาร์ทรถจากรีโมทเพื่อให้เครื่องยนต์ทำงาน พร้อมเปิดแอร์ล่วงหน้าเหมาะมากกับอากาศร้อนๆแบบบ้านเราแถมยังมีระบบ Welcome Light และไฟ Ambient Light ที่สวยงามเพิ่มความหรูให้ห้องโดยสารในยามค่ำคืนอีกด้วย ด้านการเชื่อมต่อก็ถือว่าทำได้ดี หน้าจอ Infotainment ยังรองรับการอัปเดตแบบ Over the Air ในบางประเทศและมีระบบนำทาง GPS ในตัว ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ทำให้การใช้งานจริงสะดวกกว่าเดิม นอกจากนี้ยังมีการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันของ Isuzu ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถ นัดหมายศูนย์บริการ หรือแม้แต่เปิดปิดระบบบางอย่างได้จากมือถือเลยครับ และสำหรับคนที่เน้นการบรรทุกหรือใช้งานในเชิงพาณิชย์ รุ่น Spark Cab และ Space Cab ของ D-Max 2025 ก็ยังคงแข็งแกร่งตามแบบฉบับด้วยความสามารถในการบรรทุกน้ำหนักได้มากกว่า 1 ตันพื้นที่กระบะกว้างรองรับทุกงานไม่ว่าจะขนของขนวัสดุก่อสร้างหรือใช้ในธุรกิจส่งของต่างๆ นอกจากนี้ Isuzu ยังมีการพัฒนารุ่นพิเศษ เช่น D-Max Steel หรือ V-Cross Max ที่เน้นดีไซน์และชุดแต่งพิเศษให้ความรู้สึกสปอร์ตและดุดันยิ่งขึ้น เพื่อเจาะกลุ่มวัยรุ่นหรือผู้ใช้งานที่ต้องการความโดดเด่น ไม่เหมือนใครบอกเลยว่าเห็นบนถนนแล้วสะดุดตามาก ส่วนเรื่องบริการหลังการขาย Isuzu ก็ยังคงครองใจคนไทยด้วยศูนย์บริการที่กระจายทั่วประเทศ อะไหล่หาง่ายราคาไม่แรงและช่างมีความเชี่ยวชาญเพราะอยู่ในวงการกระบะบ้านเรามายาวนานหลายสิบปี การันตีความมั่นใจได้เลยครับ โดยรวมแล้ว Isuzu D-Max 2025 เป็นรถกระบะที่ตอบโจทย์ได้ทั้งคนทำงาน คนเมืองและคนสายลุยเรียกได้ว่าเป็นรถที่มีทั้งความแกร่ง ความหรูและความทันสมัยรวมอยู่ในคันเดียวได้อย่างลงตัวจริงๆ ไม่แปลกใจเลยที่ D-Max ยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นขายดีและครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ก่อนจากกันอย่าลืมว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้อยากสนับสนุนทีมงาน DriveDree ให้มีแรงทำรีวิวดีๆ แบบนี้ต่อไปกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆ จากพวกเราพบกันใหม่เร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับ